นักเรียนชั้นป สาม และป สี่ โรงเรียนวัดวังสวรรค์ประชาบำรุงจังหวัดสุโขทัยจำนวน สี่สิบ คน กำลังฝึกว่ายน้ำด้วยความตั้งใจ มีเป้าหมายภายในหนึ่งคอร์สเรียนหรือประมาณ สิบสอง วันต้องว่ายน้ำเป็นหรือลอยตัวพยุงตัวในน้ำได้ โดยโรงเรียนวัดวังสวรรค์ประชาบำรุงเป็นหนึ่งในโรงเรียนเป้าหมายในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยที่มีบ้านและโรงเรียนในชุมชนชนบทที่ติดกับแม่น้ำยม มีห้วยหนองคลองบึงในพื้นที่มีโอกาสที่เด็กอาจใช้ชีวิตประจำวันเกี่ยวพันกับแม่น้ำ อาจก่อให้เกิดความเสี่ยงที่เด็กจะได้รับอันตรายจากการตกน้ำจมน้ำเสียชีวิตได้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยจึงให้ความสำคัญและสนับสนุนให้เกิดการฝึกทักษะการว่ายน้ำให้กับเด็กนักเรียน โดยจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา เหตุการณ์เด็กจมน้ำเสียชีวิตเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งและจากสถิติเด็กจมน้ำเสียชีวิตมักเกิดขึ้นในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนของทุกปี สาเหตุหนึ่งมาจากเด็กชวนกันไปเล่นน้ำคลายร้อน การฝึกให้เด็กว่ายน้ำเป็นจะลดความสูญเสียชีวิตจากการจมน้ำ มีทักษะการเอาตัวรอดในน้ำ และยังทำให้นักเรียนได้ออกกำลังกาย ส่งผลให้ร่างกายแข็งแรง ใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียนอย่างมีคุณภาพ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
สำหรับโครงการนี้เนี่ยเป็นเด็กชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามและสี่ ซึ่งมันจะต่างกันกับโครงการใกล้เคียงกับของกรมพละศึกษา แต่โครงการนี้ผมได้นำเรียนกับท่านทางเรียนว่า เราเรียนรัด เราไม่ยื้อเราไม่ซื้อชั่วโมง สิบสองชั่วโมงเนี่ยจากที่เขาว่ายน้ำไม่ได้เนี่ย นะครับสตาฟโค้ชจะมาคุยกันว่าทำยังไงตั้งแต่ชั่วโมงที่หนึ่งถึงชั่วโมงที่สิบสองเนี่ยเด็กจะว่ายน้ำได้ นะครับก็เลยเอาเด็กมาทดสอบก่อนแล้วก็แบ่งกลุ่มโดยมีสตาฟโค้ชอยู่หลังผมเนี่ยอีก สามถึงสี่ ท่าน นะครับตั้งแต่เด็กไม่เป็นนะครับก็ใกล้เคียงกับของกรมศึกษาแต่กรมศึกษานั้นเขายังไม่ได้เน้นถึงในเรื่องของการท่าว่าย ในหลักสูตรของเขานั้นเขาจะจบเพียงแค่การช่วยตัวเองลอยเด็กคนนี้ก็ลอยตัวได้เดี๋ยวท่านดูลอยแมงกะพรุนอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่สำคัญต้องขอบคุณทางกรมศึกษานะครับที่ยังมีงบประมาณตัวนี้ให้กับทุกๆจังหวัด
มีความจำเป็นครับเพราะว่าผมคิดว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยเด็กที่จมน้ำตายเนี่ยช่วงเดือนเมษายนนี่เยอะมากนะครับเนาะอย่างน้อยเด็กก็ได้มีทักษะเบื้องต้นในการช่วยเหลือในการเอาชีวิตรอดกับตัวเองก่อนแล้วก็หลังจากนั้นถ้าเขา ตกน้ำหรือเขาอะไรเงี้ยเขาจะมีการช่วยเหลือตัวเองได้พอหลังจากช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ มีการช่วยเหลือผู้ประสบภัยตกน้ำโดยมีทักษะเบื้องต้นในการช่วยเหลือคนตกน้ำครับ เริ่มตั้งแต่เด็กๆบางคนที่กลัวว่ายน้ำจนมา มาครั้งแรกกลัวว่ายน้ำหลังจากนั้นมาพอเริ่มมาเรื่อยๆครับเด็กว่ายน้ำไม่กลัวน้ำว่ายน้ำเป็นแล้วก็ทำให้เขาชอบน้ำแล้วก็สนุกกับการว่ายน้ำครับ
นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการฝึกว่ายน้ำเล่าว่าดีใจที่ได้มีโอกาสฝึกทักษะการว่ายน้ำ เพราะนอกจากจะสนุกสนานคลายร้อนในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี ยังมีทักษะการเอาตัวรอดหากตกน้ำ และจะสามารถช่วยเหลือตนเองได้ นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้ถึงวิธีการช่วยเหลือผู้อื่นที่ประสบอุบัติเหตุตกน้ำ ตามหลักการช่วยเหลือ สี่ ข้อคือ ตะโกน โยน ยื่น ลาก การตะโกนคือการตะโกนขอความช่วยเหลือและตะโกนบอกให้คนตกน้ำมีสติโยนอุปกรณ์ที่ลอยน้ำให้คนตกน้ำเกาะ เช่น ถังพลาสติก ห่วงชูชีพ ยื่นอุปกรณ์ที่หาได้ใกล้ตัวให้จับ เช่น ท่อ พี วี ซี เข็มขัด ท่อนไม้ และลาก คนตกน้ำเข้าฝั่ง ตลอดจนช่วยฝึกการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับคนจมน้ำได้
ก่อนที่จะมาเรียนยังว่ายไม่เป็นครับ พอได้มาเรียนแล้วก็ถึงจะว่ายได้ครับ สนุกมากครับ มีเพื่อนด้วย แล้วก็ครูครูสอนดีมาก
ตอนที่หนูจะมาเรียนหนูว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ แต่พอมาเรียนแล้วหนู ว่ายน้ำก็พอเป็นอยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่า หนูตกน้ำหนูก็สามารถใช้ที่เรียนมาได้ค่ะ
รู้สึกว่าถ้าเราว่ายน้ำเป็นเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นในกรณีที่จมน้ำได้ค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะ เอ่ออันดับแรกเลยนะคะ ต้องตั้งสติค่ะ แล้วก็ตะโกนให้คนมาช่วยค่ะ แล้วก็ถ้าคนที่จมน้ำอยู่ใกล้ๆก็โยนไม้ให้เขาแล้วก็ดึงเขามาค่ะ แต่ถ้าคนอยู่ไกลนะคะ เราก็โยนอะไรก็ได้ค่ะที่ลอยน้ำไปให้เขาค่ะ เพราะว่าถ้าเราลงไปช่วยเนี่ย คนที่อยู่ในน้ำเนี่ยเขาก็จะดึงเราค่ะ แล้วเราก็อาจจะเสี่ยงเสียชีวิตไปกับเขาด้วยค่ะ
สำหรับหลักสูตรการเรียนการสอนว่ายน้ำ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยจัดขึ้นทุกปีในช่วงปิดเทอม มีโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยทั้งสองแห่งเข้าร่วมโครงการ ซึ่งนักเรียนจะได้ฝึกทั้งท่าฟรีสไตล์ การลอยตัวในน้ำ ท่าลูกหมาตกน้ำ เมื่อจบหลักสูตรการสอน เด็กๆหลายคนสามารถว่ายน้ำได้และลอยตัวในน้ำเป็น ขณะที่ผู้ปกครองนักเรียนต่างขอบคุณที่มีโครงการดีๆให้นักเรียนได้มีโอกาสพัฒนาทักษะชีวิตการเอาตัวรอดได้